สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 29 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมตัว BRX02 นะครับ คือจะให้พามาชมตัวปลดเร็วนะครับ ตัวล็อก body นะครับ เป็นแบบนวัตกรรมใหม่นะครับ ผมว่าต่อไปน่าจะ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่อยากใช้น็อตยึด body แบบรุ่นเก่านะครับ ก็ใช้อันนี้ผมว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้แล้วก็ใช้น็อตยึดกับตัวถาดเนี่ย ก็ติดแล้วเวลาจะใช้จะแกะเนี่ยเราก็ต้องไขน็อตถึง4ตัวนะครับ ออกมา แบบนี้ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับว่า รุ่นใหม่เขา มีการพัฒนาไปถึงขั้นไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับ BOOMRACING นะครับ ไป อย่างนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตัวยึด body ล็อกแบบใหม่เป็นยังไงนะครับของบูมนะครับ นี่เราจะหงายให้ดูนะครับ คือมันก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ เวลาจะอันนี้ตอนนี้ล็อกอยู่นะครับเวลาจะใช้เวลาจะอยากจะเอา body ออกนะครับเราก็กด นี่ กดลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ชัดๆหน่อย กดไปแบบนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะล็อกนะฮะไอ้ตัวนี้ก็จะคลายล็อกออกมา เราก็ สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ นี่เอาละ นะแล้วก็ข้างนี้ ก็กดเหมือนกัน กดปุ๊บมันก็ ตัวปลดล็อกก็ ออกเลยนะครับ ประมาณนี้ มันทำงานยังไงก็คือตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นเดือยที่อันนี้ขยับอะไรไม่ได้นะครับเป็นเดือยที่ขยับไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ติดอยู่กับแชสซีนะครับ ถ้าในอนาคตหรือว่าตอนนี้ถ้าใครจะเอาไป ปรับใช้กับรถที่เป็น body อื่นเนี่ย ก็อาจจะต้องวัดให้มันได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ ที่จะ ทำให้มันยึด กับ body ได้ในตำแหน่งที่พอดีนะครับ แล้วก็สำหรับตัว body นะครับ มันก็เป็นแบบนี้ นี่ วันนี้ก็จะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ล็อกนะครับ ถ้าปลดปุ๊บมันก็จะหลุดนะ แบบนี้สองฝั่งนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ ก็อันดับแรกถ้าเป็น Defender ก็ ต้องใส่ ตัวล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวล็อกมันจะมี ตัวล็อกที่อยู่กับ body เนี่ยก็จะเป็นรูอย่างนี้นะครับ3รูนะครับซึ่งก็จะ พอดีกับตัว รูที่กันชนนะครับ3รูเหมือนกัน1 2 3ซึ่ง กันชนหลัง Land Rover เนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับก็คือจะมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็ ใส่ข้างหลังไว้ก่อน ใส่ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะหงายให้ดูนะครับจะได้ เห็นชัดๆนะฮะอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ตอนนี้ ตัวล็อกที่ติดกับแชสซีเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะ กด ตัวนี้ ตัวเดือยสีเงินเนี่ย มันก็จะเข้าไป อยู่ในตำแหน่งของมันนี่นะครับเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งข้างนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งข้างนะครับ นี่พอเรากด ตรงนี้นะกลัวจะบัง เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่ล็อกอยู่นะครับ ถ้าเกิดล็อกเราก็ กดอันนี้ดันเข้าไป อย่างนี้ เสร็จแล้วก็กดอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะล็อก ก็แข็งแรงนะครับ หิ้วได้อย่างนี้ก็ยังหิ้วได้นะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับผมว่า นวัตกรรมเนี่ยจะเป็น นวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่ใช้ แทนการยึด body ด้วยน็อตแบบเก่านะครับ ตัวบูมเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมแบบเนี้ย การยึด body ถ้าเป็น LC70 เนี่ยก็จะมีตัวปลดล็อกปลดเร็วข้างหน้านะครับ สำหรับ BRX02 เนี่ยก็จะมีตัว ยึดอันนี้ที่เป็นของใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะไปปรับใช้กับตัว body อื่นได้นะครับ ก็อย่างนี้ อันนี้คือตัว body กระบะนะครับกับตัวแชสซี BRX02 ซึ่งก็ทำมาพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปปรับใช้เนี่ยก็ต้องดูว่าแนวระดับนะครับ ที่มันจะล็อกกันเนี่ยมันจะพอดีกันไหมนะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับ ท่านที่ชอบเล่นอยู่ก็ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ต่อไปแล้วก็เวลาจะใช้เราก็แค่กดปุ๊บแล้วมันก็ ใช้ได้เลยนะฮะดึง body ออกมาได้เลย อันนี้พอใหม่ๆมันยังแน่นอยู่นะครับ แน่นเราก็ต้อง หงายก่อน ปึ๊บเอาข้างนี้ออก ปึ๊บ ออกหลุดเลยนะครับ เป็นแบบนี้ ครับก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ การโชว์ตัว ชุดล็อกยึด body แบบใหม่นะครับของตัว BRX02 นะครับ แข็งแรงนะครับนี่รถมันก็หนักนะผมว่า หลุดยากมากเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก เพราะว่าสมัยนี้ก็มายึดกันด้วยแม่เหล็กนะครับก็จะ ง่ายแต่ว่ามีโอกาสถ้าเกิดรถบิดเนี่ยมันก็อาจจะหลุดได้นะครับถ้าเป็นตัวล็อกใหม่ของบูมเนี่ยอยู่เลยนะครับ ก็น่าจะเอาไปดัดแปลงใช้กับรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับนี่ผมลองสั่งมาแล้วครับเผื่อมีใคร สายดัดแปลงก็เอาไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นี่สำหรับตัวภายในนะครับก็มี การเว้ามาให้สำหรับใส่เกียร์โดยเฉพาะเลยนะครับ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ช่องของเรานะของเรามี4ช่องทางนะครับก็มี YouTube นะครับมีเว็บไซต์มี Facebook Instagram นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือว่า ใช้ชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ ก็สำหรับท่านที่ อยากจะโทรมาคุยนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0814911989 นะครับหรือจะโทรมาแนะนำต่างๆหรือแบบมีเทคนิคอะไรวิธีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่อยากออกกล้องเนี่ยผมจะถ่ายทอดให้ได้นะครับแล้วก็ Line นะครับ Line ID ก็ HD Alien นะครับ H ฮ่องกง D Dog แล้วก็ ALIEN นะครับ HD Alien นะครับ ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปวันนี้ผมก็จะเอาไปตัดต่อปุ๊บแล้วก็เอาลงใน YouTube นะครับแล้วก็เอาลิงก์ใน YouTube มาแปะไว้ใน เว็บไซต์อีกทีนะครับเวลาเข้าไปดูเนี่ยก็จะมี รายละเอียดเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอด้วยนะครับ ใน สินค้า จะพยายามเท่าที่แบบว่ามันสามารถที่จะแกะออกมารีวิวได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมเอนะครับ RC Scale Thailand ครับ สวัสดีครับ